มาเด้อพี่น้องค่ะ กินข้าวนำกัน <laughs> ของหมัก สี่ปีแล้วค่ะ ไม่ได้กินค่ะ อยากกินมากเลย วันนี้ได้มากินถูกใจมากค่ะ ตำถั่วค่ะ อันนี้ตำถั่วนะคะ และก็ แกงอ่อมเนื้อค่ะ อ่อมเนื้อ และก็ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่าง เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ ทุกคน อันนี้ผักจิ้มค่ะ ผักจิ้ม ผักจิ้ม ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น กินหลายค่ะ คนอ้วน อ้วนแล้วก็กินหลาย กินหน่อยยันมันบ่อิ่ม กินนำกันเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะกินให้ดู อันนี้คือลาบเลือดพี่น้อง คนอีสานมากินลาบเลือด กินเป็นบางคนแหละ บางคนก็บ่กินเด้อค่ะเด้อ แต่ข้าน้อยกินค่ะ ข้าน้อยมากินลาบเลือด เนี่ยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ กินกับใบบัวบกค่ะ จิ้มกับใบบัวบก นานๆได้กินอาหารไทย ที่ทำโดยคนไทยค่ะ อยู่ที่โน่นทำเองแต่ไม่อร่อยค่ะ ไม่อร่อยเหมือนมากินที่เมืองไทย อากาศที่โน่นมันไม่เหมือนที่นี่ พอเราทำกินแล้วมันรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็กะหล่ำ อันนี้ก็ อะไรนะ ใบโหระพาค่ะ <laughs> นึกตั้งนาน <laughs> ใบโหระพาค่ะ กินกับลาบค่ะ อร่อยมาก เนี่ย <laughs> อืม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ บ้านเรา ผักแพรวน่ะนะ เขาเอิ้นหยังเนี่ย คนไทยนะ ที่กินกับลาบ ลาบดิบก็อร่อย อันนี้ใบผักขะแยง ผักขะแยง กินกับตำถั่วค่ะ กินกับตำถั่วนะคะ คนอุบลกินแบบนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อืม อร่อยหอม แต่ตำถั่วจะมีใบแมงลักด้วยค่ะ ใบแมงลักจะอร่อยมากกินกับตำถั่วนะคะ พ่อแม่พา พ่อพากินลาบตั้งแต่เด็กเนาะ ติดใจค่ะ อยู่ที่ไหนก็นึกถึง <laughs> พอกลับมาทีไรกลับมาเมืองไทยต้องกินค่ะ ไม่กินไม่ได้ หิว เคยกินมาตั้งแต่เด็กค่ะ อดไม่ได้ อืม อันนี้ก็แกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อค่ะ อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ทำอาหารอร่อยดี วันนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆเลย รสชาติแบบไม่ต้องปรุงเลย ถ้าใครผ่านไปมาที่พัทยาก็ลองไปกินนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชอใหญ่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่โชนายชออะไรนั่นนะคะ จำไม่ได้แล้วชื่อ นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก กินข้าวกันยังเนาะ ถ้ายังไม่กินมาเด้อ ทุกคนกินด้วยกันนะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วมากินข้าวด้วยกันเด้อ อืมอืมอืม ชอบที่สุดค่ะ มาเมืองไทยทีไรต้องกินให้ได้ค่ะอันนี้ ลาบเลือด ลาบเลือด ปอบอียิปต์ค่ะ <laughs> ปอบอียิปต์กินลาบเลือด <laughs> ใส่เผ็ดๆ ขมๆ ชอบกินแบบนั้นค่ะ เผ็ดและต้องขม ถ้าไม่เผ็ดไม่ขม กินแล้วมันคาวกินไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่เผ็ดแล้วขมอ่ะ จะกินได้ แต่ถ้าใครที่ทำรสชาติอ่อนๆ จะกินไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันจะมันจะคาว แต่ถ้าใส่เครื่องปรุงถึงนะคะ แบบเผ็ดๆ ขมๆน่ะ มันจะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ก็จะกินได้ บางที่เขาทำเครื่องไม่ถึงนะคะ ชิมดูคำแรกก็ต้องวาง ไม่กินต่อแล้ว ไม่งั้นก็ต้องไปปรุงใหม่ให้มันเผ็ด เพราะกินแล้วมันคาว กินคาวมันเราก็กินไม่ลงเนาะ แต่ถ้ามันไม่มีกลิ่นคาวเราก็กินลงค่ะ ชอบกินกับใบ ลืมอีกแล้วใบอันเนี้ย จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว พูดไปตะกี้ลืมแล้ว <laughs> มันเรียกยากแล้วก็เลยลืมทุกทีเลย อืม ใบโหระพาอะไรพวกเนี้ย กินกับลาบอร่อย ชอบลืมชื่อมันค่ะ นึกได้ก็พูด แต่ก็ชอบลืม เขาเรียกใบอะไรอีกเนาะเนี่ย ที่มันกินแล้วรู้สึกเผ็ดๆนะใบนี้นะคะ อืม มา กินด้วยคนทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะตั้งใจกินแล้วค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ